ตอนนี้นะครับกบก็อยู่กับอีกทีมหนึ่งนะครับตัวแทนจากภาคเหนือในรุ่น สิบห้า ปีวชิราลัยจังหวัดเชียงใหม่สวัสดีครับอาจารย์สวัสดีครับน้องๆครับอาจารย์ครับมีอะไรอยากพูดถึงความในใจไหมเอาวันนี้เราได้เป็นตัวแทนในภาคเหนือรุ่น สิบห้า ปีละ
ก็ดีใจกับลูกศิษย์ทุกคนครับที่ที่ทำทำให้ทีมประสบความสำเร็จในวันนี้ครับ ก็ก็หวังว่ารอบรอบประเทศคงได้ทำได้ดีกว่านี้ ครับ
โอเคครับอาจารย์มีอะไรอยากฝากถึงกับนันยางบ้างครับ
ก็ก็ถือว่าเป็นรายการที่ดีรายการหนึ่งนะครับที่ที่เปิดโอกาสให้กับเด็กๆเยาวชนได้ได้หันมาเล่นเล่นฟุตบอลในอีกรูปแบบหนึ่งที่มันที่มันแปลกแปลกใหม่กว่ากว่ากว่าฟุตบอลแบบเดิมเนาะที่ที่มีทั้งฟุตบอลฟุตซอลอันนี้เป็นพลาสติกเนาะหาหาเล่นได้ยากครับก็ก็ดีครับเป็นโอกาสที่ดีครับให้กับเด็กๆและเยาวชนครับ
ขอบคุณครับมาถึงเด็กๆกันบ้างวชิราลัยตัวแทนจากภาคเหนือมีอะไรอยากฝากบอกทีมที่จะเข้าร่วมแข่งขันกับเราในรอบของแชมป์ประเทศไทยครับ
ครับ บอกได้แค่ว่าเตรียมตั๋วไว้ให้ดีนะครับ เดี๋ยวเจอกันรอบชิงแชมป์ประเทศไทยครับ
เตรียมตั๋วกันให้ดีครับเดี๋ยวเจอกันรอบชิงแชมป์ประเทศไทยครับเดี๋ยวอย่างนี้เรารวมพลังการวชิราลัยสู้และทำท่าฮาๆแบ๊วๆสุดตัวเตรียมตัวนะเตรียมตัวรวมพลังครับ อ่าหนึ่งสองสาม
สู้